สบายดีพี่น้องสบายดีเบอร์สกุสกคนเด้อสบายดีส่งแม่น้องเทมน้อง
เอาขอบใจไปใส่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
สาคอน
จ้า เจ้มันก็ไปข้างๆกันแล้วเจ้ฮะ
ดูสันนี่
นั่นอ๋อ
ที่ละกับมา
อันอันนี้เขาไปหากันหนึ่งครับ
สันนี่เอ้ยสันนี่น้อง กินข้าวลูก
ไปข่าวแล้วลูกหล่ะ
กินโลดยังเขากินโลด
เออ นั่นแหละ
มาแม่ลูก
เขากันหนึ่ง
หยับมาหยับมา
ต้ม ไป
ห้องกินน่ะแลนใส่เด้อพี่น้อง
อีได้มันมาส่งหนากูยังว่าพี่น้อง <laughs> ว่าพี่น้องขอโทษขอไป
เจดามยังไปเฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ๊ะ
เอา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 
คืออ่อนแค่นี้
เฮ้ยมันคือบ่ต่างตีนมึง
อุ้ย ไปเอิญอย่าไปคำบอกกินนะเอิญ
มาเด้อแม่ป้อนข้าว
นี่มึงตั้งไว้นี่
อันนี้เอาขึ้นสูงๆนะเฮ้ยเสี่ยว
จอยใส่พัวมึงอีกคนหนึ่ง
เอาตีนขึ้นนี่
ล้างมืออยู่ใส่ เอา
ยังประหลาดมือคือหลาดใจ
สาคอนออกมาแม่
เจ๊เอาลงของกูหน่อยเฮ้ย
ไปขึ้นไปกินข้าวนะอีแม่ไหม
มันเด้อมันเด้อมันเด้อ
มาห้ามสิกินอยู่มาห้ามสิกินข้าวบ่เออมาห้ามสิกินอันดีบ่บ่แม่นสิตัวนะ
เออเออบลุก
กี่ค้าหนึ่งวันเฮ้ย
มาแม่ป้อนข้าว
ไป
จากอายปู่โต๊กโต๊กอย่าเคิน
ไปไปกินข้าวนะอีแม่ไหม
มามามา
สดมันอะไร กินได้เลยอะ
มาพี่
แป๊บบักลีมากินข้าวได้ไหม
มาให้เจ๊ดำลูก
โทษแล้วเมื่อกี้
ลูกละ
อยู่กับบักดำอมแอมอมแอมอยู่
ลูกละ
พี่อ้ายไปอยู่น้ำเขาให้ตะกะนะ
ตาคอนออกมาหน่อยแม่ฟ้าตัวขาวขาว
โอ้ยจะมาดมของแก้มกู ไป
ดมเลยเฮ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่เอาแบบไม่ได้ซอยเลย
อืม
ใส่แล้ว
ดู
หัวใจมาแล้ว
ตีนของแทนพาดกระโตกซะเด้อ
บักไก่นะตามมาแล้วแต่ว่ามันบอกว่า
อืม
หมูมันสิมาหา
อืม โอเคจ้ะ
น้องควันกับเมื่อเรียบร้อย
อืม
พอเป็นลม
เมื่อเบิ่งพ่อแล้วยังอยู่หน้าผมบ่ให้ได้เอากลับมา
พอเป็นลมพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเป็นแห้งไปจ้ะเนาะ
ก็คือวูบวูบนี่หนึ่งแล้วแต่คุณหนุ่มก็ยังนั่งอยู่ซื่อมันลูกก็ยังวูบหงายควันบอกว่า
ระเบาสิ้นเราเขาไทยหน้าไหล
จอยห้องนี้ไม่พัวมึงนะคนหนึ่งนะ
ไหลแล้วแล้วแล้วยังบอกว่าจองออกซี่ไว้เราอ่ะ
ย่าหมกกินไปไปข้างในก็ได้นี่
จ้ะ
ยังบ่แม่นหลังมือนะจังมาไปทางใด
ลูกไปเมื่อกี้นี่นะเอาย่อปลาขาวออกมาเลย
สิละนะยายก็แล้ว
มีต้มแบบเย็นไหมหืม
อีกสักนิดหนึ่ง
อ้อน
โอ้ยไม่เข้ากูห้องแล้วห้องจะน้อยก็ไล่เมื่อซะดอกนี่
เอิญมึงบอกกินเดี๋ยวเอิญ
อืม
มักดีกับบอกกิน
อืม
สุกินมาแล้ว
กินกับ
เข้าห้องน้ำมัน
หนึ่งปลาทู
ปานเช้าจ่อย เขาไปแล้วป้านางลินโทรศัพท์เราลืมตะกร้าว่าสั่นอุ้ยเฮ้ยเอ็งลืมตะกร้า
ประมาณนี้แม่เร็วๆปิดประตูด้วย ปิดประตูด้วยค่ะ ไปลงเงาไทยสลานเคยอีกเนาะ
อะไร
เอาขาเขาแม่
ไปมา
ให้เราบอกชิ้นงับไป
กินมากินผ้าเพ
ผู้บอกห้อง
ห้องแล้ว
ปลาตู้ได้จะเหนียวอยู่จะออกอันนี้เปียกเบิดเมง
มันก็หอนแต่ว่า
มากินเยอะ
นี่มันเหนียวมาเนี่ย
ผัดหมูมาแล้ว
โอ้ย
บ่เคยไปกินเต็มบ่
อ้อน
เองกินแล้ว
แล้วแก้ว
นั่งดีๆลูกกูยิบสิ
กล้วยเขาเมย
นั่ง
บอเต้
ดีๆนะ
ของท้องเจ้านี่โอ้ย
นั่งดีๆปู่สิให้
มึงโทรไปสั่งกันพวกสั่งกล่องเรียบร้อยปะ
อืมมื้อแรงสิโทรย่าง
ไม่หรอก
มามาแต่เช้า
อืมย้อนหมดแล้วเนาะ
บอกแม่เราบ่ได้ออกมาหน้าบอก
เป็นไข่ไหมครับ
ไข่ก็บ่ได้เอาไปจับยาบอก
ทางเบิ่งมื้อแรงถ้ามันบ่ไข่
ก็ให้เขาปลูกจะก่อนแล้วจะกินยา
ผู้น้อยผู้ใหญ่จ่อยบ่มันคือนั่งบ่ถือทางจ่อยแต่จินตนาอัน ตรงมึงต้องมานั่งบนน้องแคท
นั่งพิษ
อืม
มันกินยัง
กินยัง
มันจังสามพัวแล้วเนาะ
มันสีแค่
อืมแค่นั้นนั่งพิษแท้มึงน่ะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยนั่งคิดหมอง
หัวมุมเลยบ่
มันไปเปื่อยมันจะอือกินเลยเลย
มันยังห้อน
กล้องก็เป็นยังไงตั้งในตามแทนที่สิโยกขึ้น
โอ้ยเห็นเบิด
เห็นนั่นน่ะได้
เออก็ซ้ำนี่น่ะเห็นมือ
เห็นเบิดอยู่ในเฮยงามอยู่ในภาพนะเนี่ยเอา
มุมสั้นลงก็จะยก
อ๋อ มุมสั้นลง
ดูจอยล้วนๆก็มีบอก
จับเด้อ
มีเบิร์ดจอยอ้วนพร้อม
มึงตอนนี้บนท้องขาว
ต้องมือยาว
เอาลูกอ่ะ
มาเบิดแล้วบอกคือ
อันอันนี่นี่
สองติ๊บแม่ห้องหนึ่งใหม่เด้อพ่อยนะเขาน่ะ
ข้าวใหม่ทีเดียว
สนี่แซ่บอยู่
ใส่กินได้
น้องแทนย่าละมักทรงผมเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
ภาชนะขอแซมให้
อืม
นางยันบ่กลับบอกนางรถว่าบ่ได้กลับบ่สิ
ครับแนว
เนี่ยว่าวันกันเฮ้ยอย่าไปดูดีนะ
ให้
จีกันนะ
เออ
น้องเวท
จีก็อยู่ตั้งแต่เช้าจนเพลนะยังบ่เช้า
จอย กินแล้วก็ลงทงทงหน้าเฮ้ยไม่ต้องทายตรงหน้านะ
ให้กังเว้นยังบ่พอแล้วคนละมือแรกหนักอีก
นั่งอยู่นะลูกกูฮิปสิให้
เอ้ย
อ๋อกูสิให้นั่งอยู่แล้ว
มีมีมีพาอยู่เถียงนี่โอ้ยจะได้เด้เอาไปกลางไงเด้นะ
จังหวะ
หัวตุ้มโลกแล้ว
เออกูสั่งเด้
เป็นยกยก
ตบตบบ่าอันตบตบขา
แปะแปะ
แทน
เขาอุ้ม
ปูแปะแปะ
ปืนน่ะเอามือค้ำอืม
โอ้น้ำมือขำข้าง
นั่งดีๆนะลูกกูฮิปสิให้เด้อ
สังเกตทรงผมเออ สังโอ้ย
สด
สดน้ำอีก
วันมาสองมือเปลี่ยนทรงผมแล้วเบาะร้านกันนะ
พอป่านพัฒนาให้
อืม
ปาดแล้วละเมื่อยๆเลยทั้งหลังเลยอยาก
บ่เสี่ยวปากบ่ติงกินข้าวห้องบ่ฮอดแม่เสี่ยว
นอนลงนอนลง
อืม
หิวแห้งบ่ได้น่ะ
จะแห้งวะ
โห
เออเมียน่ะไปกระต่อยอีก
ตัดเต็มกับตัดจ่อยเลย
อืม
บันไดร้านเที่ยงหน้ากับเที่ยงหน้าผมมีพา
อืมป้านบ่อายเด็กหน่อยเนาะ
แต่ว่าเขาบ่ว่าดอกเมียคันเมียใหญ่เปิดเปิดอะไรที่ว่าบ่มี
อืม
เปิดโอกาสได้
บ่เสี่ยวจะกล้าจะตาเลย
ก็ได้ห่าเลย
แซ่บแซ่บเนาะว่าต้มเป็ดเนาะ
ตาก่อน
เอาห่านี่แหละเพราะว่าถ้ามันห่างเดี๋ยวเพิ่มอีก
เอาซีบเลยเฮ้ยเอ้ยเปื่อยเองน
บ่เจ็ดบ่ได้มาเท่าเนาะโต๊ะให้เขาเจ้าได้ซองจ้าอืมพอดีเป็นเจ็ดจ้า
ตรงกันไปเนาะ
กูฮิปสิให้
ตกเผื่อเองเลยไก่เองละโฮมเบิดบ่ขึ้นโพดโพดพ้นเหตุป้า
เออพ้นบ่อยู่บ้าน
บ้านคำ
ำตักพามาหาเฒ่าแม่เนาะนางมึงลงมึงลานกินข้าวเนาะเพิ่นเที่ยวหมากตุ๋ยตุ๋ย
พอแขกว่า
กินซีนมันหยาบ
อืม
มันเจียวมาก
เอิ้นมันคือบ่อยากเอิ้นกินกันยังมาแล้วล่ะสนี่อย่ามาตาเกียใส่ละซาวเด้อเผากินเผาลูกเด้อจอยก็พวกน่ะเผากินเผาลูกเด้อเสี่ยว
อืมเห็นนั่นแม่จุดเห็นนั่นน่ะกินอยู่ถึงผ้าขาวนั่งดีๆ
คือบ่ไปตั้งหน้ามากินเนี่ยเฮ้ยฟังแล้วนะ
ถ้านักศึกษาหนังดีแล้วเนาะ
ใช่ไหม
อืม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 
นอนเลยเด้อป่ะนี่มาแค่นอนละ
กินอิ่มแห้งบ่น้องแทน
ยิงแกบ่อีกโอ้ย
มันจะกุ้มผัดว่าบ่
จะนอนกิน
จะนอนกินบ่โอ้ อ
บ่แห้งแท้
มันกำลังเริ่มอ้วนแล้วนะมันกำลังตึงกันไว้
ปวดอีกแล้ว
อืมพอมันยืดโตมันกับมันกับอันมันกับบ่สบาย
ทรงผมไม่ได้ทรงผมใหม่ด้วย
เออตัดผมมันอ้วนมาจาก
เนาะ
ทีมงานไทยหน้าพี่น้องเอ้ย
กันท่วงเลยพ่อคนนั้นอย่าท่วง
อืมแล้วมากินข้าวบ่ลอย
ตัดหมอกันซื่อๆบ่คือตัดได้หมอก็บ่ได้แอว
ว่าอีจะนี่ตื่นแล้ว
สนีกำลังตาเขียวเสียอยู่สนีบอกกินแล้วฉันก็จะไปไถค่ะหนึ่งให้
ขอกินก่อน ขอเติมกำลังก่อนบ่
อืม
เอาให้มันอิ่มก่อน
ว่าตัดขึ้นเถอะ
อ่าบทสดแล้วหาอื่นจ้ะเอาร้านไปเป็นสูง
พี่ไอ้สำหรับบ่หิวข้าวอยู่เราจะบอกขึ้นมา
เอามาเพื่อกับกูภาษาเหี่ยวนั่น
เอ้ยส่งผม เสือปูก็เสือร้านซีเดียวกันนี่เนาะ
ทำยังไงมันที่หามีด
เบิร์ดตีหมอแล้วนะ
เค้กอีหยังแนวนะโอ้จอย
คือคือบ่แม่ครัวก็บ่กินข้าวเนาะ
ยังยัง
ขั่วต้องใช้ใจกับผิด
เนาะ
เช้าจ่อยเมื่อวานตามเองผมก็ย่อมกิน
เออบอก
โอ้ยว่า
ย่อลงมาตั้งตับเองมาหอดบ่บ่เห็นข่อยมา
เออแม่
ตามยังให้กิน
ตามแล้วมันมากินมาค่ะ
จอยแซ่บอยู่เฮ้ย
แต่หน้ากู
ต้มไก่เอ้ยต้มเป็ดกับกับพัวเขาตัวได้แซ่บกว่ากันเฮ้ยเออกินข้าวกับพัวแซ่บว่าซั่น
จ้อยก็เป็ดกับผัวตัวแซ่บกับผัวแซ่บกว่า
เอามึงลูกเดี๋ยวนี้นะจอยซะนะ
แต่บัวแสบมันลูกเด้อเฮ้ยมาให้เองกิน
อืม
เรื่องจริงมาเอาเนาะ
บ่ายสองโมงเลยเข็มนั่นแล้วเขาบอกว่าให้ไทยแล้วจะ
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีแม่งเบิดสกูทุกคน
เขา
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสนีป่าตาเขียวไปแล้วจ้า